สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG MOBILE นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยตัวเกมได้ทำการอัปเดตใหม่เนาะนี่เห็นไหมก็สามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะฮะบอกเลยว่าลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียวนะฮะก็ มันก็อัปเดตมาหลายวันแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้เข้าเล่นเองนะฮะเอาแล้วตรงนี้คือ เพื่อนเราจะพาลงตรงไหนเนี่ย เอา สวยแล้วครับ ตรงนี้มันไม่มีบ้านไม่ใช่เหรอเพื่อน เอา เพื่อนลงตรงนี้เฉยเลย ทำไงดีเนี่ย อืมฮึ โอเคครับตอนนี้ผมก็อ่าทำการแบบ หาบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าลงในจุดนั้นเนี่ยมันไม่มีไม่มีบ้านไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับไม่รู้ว่าเป้าหมายของเพื่อนเนี่ยจะไปตรงไหนกันนะฮะก็จะมีเป้าหมายหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็น่าจะลองมา test ดูนะครับนี่ผมเจอบ้านแล้ว โอเคข้างหน้าผมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่าทำการวิ่งไปตรงบ้านที่ ผมได้โฟกัสไว้ตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้ผมแยกตัวมาคนเดียวนะตอนนี้วิ่งออกนอกวงซะด้วย เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงตรงที่บ้านที่ผมได้อ่าซูมไว้เมื่อกี้นะครับนี่ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ เมื่อกี้หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จเนี่ยปืนที่ผมได้เนี่ยเห็นไหมได้แค่ปืนพกปืนเดียวนะคือมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้ผมเลยเอาจริง โอเคเป้าหมายของผมต่อไปเนี่ยก็ตามหาปืนต่อไปนะฮะก็หลังข้างหน้าเลยเป้าหมายของผมนะฮะตอนนี้ก็ ทำการวิ่งเข้าวงไปก่อนนะครับ โอเคไม่ได้เล่นมาหลายวันนะก็อาจจะแบบว่าอื้อๆช้าๆหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค วิ่งไปเรื่อยนะครับ มีตัวนะ ปล่อยมัน คือไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเป็นคนน่ะไม่แน่ใจแต่ก็ไม่กล้ายิงนะครับวิ่งไปนู่นละ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็อ่ามาฟาร์มตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนเนี่ยน่าจะฟาร์มเกลี้ยงเลยนะแต่ว่าได้ยินเสียงปืนยิงด้วยนะครับฝั่งอ่าภูเขาฝั่งนู้นนะฝั่งขวามือเนาะ เฮ้ยทิ้ง scope คนไปเนี่ย เห็นไหมครับยิงกันอยู่นะครับ มีตัววิ่งมานะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยไม่น็อกนะครับ ก็ไม่โดนได้ไงวะ โอเคโดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่ว่า บอกเลยว่ากระสุนใกล้หมดละ เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ เอาละครับ กระสุนเหลือหกนัด เจริญพรโยม อืมน่าจะออกนะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาฝั่งขวามือนะฮะก็เป้าหมายของผมเนี่ยก็อาจจะ วิ่งไปแถวๆเมืองนะเข้าไปในเมืองก่อนนะครับแล้วก็ทำการฟาร์มทรัพยากรหรือว่าปืนที่ พอที่แบบยังไงอ่ะจะทำให้เรารอดใน map map นี้ได้นะครับนี่ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงตรงอ่าเขาเรียกบ้านอะไรอ่ะมันเป็นบ้านอ่าเจ้า บ้านจิ๊กซอว์ใช่ไหมถ้าผมเรียกไม่ผิดนะฮะถ้าผมเรียกถูกนะ <laughs> โอเค ก็เก็บปืนพกนะฮะก็เอาปืนพกอีกแล้วนะฮะเอามาเปลี่ยนกันเพราะว่ากระสุนหมดแล้วเหลือแค่หกนัดเองเมื่อกี้นี้ นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ หวังว่าข้างบนจะมีของนะ เฮ้ย เรียบร้อยครับนี่ตอนนี้ผมรอดแล้ว กระสุนก็มีประมาณหกสิบกว่านัดนะฮะก็สามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับ เหมือนบ้านนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมได้เห็นนะว่าเหมือนจะมีตัวอยู่นะครับอยู่แถวๆนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เฮ้ยได้ยินเสียงนะครับมาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วหรือเปล่า โอเคตอนนี้ผมได้อูซี่นะครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเฮ้ยมีรถผ่าน เห็นผมไปเนี่ยอ๋อมีตัวยิงด้วยนะครับ ข้างล่างเลย สวยละ เฮ้ยมีตัวบินมาโอ้โห บินมาอย่างเอ้ย ขอยิงก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ข้างล่างนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ตั้งใจโดดนะเนี่ย เกือบตายนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจโดดนะ แต่ว่ามันโดดลงมาเอง แต่มีเสียงด้วยนะครับระวังตัวไว้ให้ดี บินมากับอย่างแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนไอรอนไอรอนแมนเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มีชุดแบบนี้แล้วเหรอ อันนี้ <laughs> เห็นครั้งแรกนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยผมได้ทำการเก็บมาเดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังนะ นี่เปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ ในปืนปืนที่แบบว่ายอดนิยมกันเลย นะครับ เปลี่ยนเป็น เอ เค ดีป่ะเดี๋ยวดูก่อนมีตัวมาป่ะวะ ได้ยินเสียงเท้านะครับ แต่ดูท่าทีแล้วน่าจะต้อง ทิ้งสิ่งที่มันไม่สำคัญออกนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นอ่าเจ้าปืน เอ เค ดีกว่านะครับ นี่เปลี่ยนไปโอเค เอาละครับตอนนี้ก็เหมือนจะมีตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างหน้าผมเลยนะฮะมาละ เหมือนจะไม่เป็นนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บงานไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะมีตัวมาหรือเปล่า โอเคครับผมก็ระแวงฝั่งนู้นอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยังเหลือกี่ตัวกัน โอเค ไปดีกว่าไหมหรือว่ายังไง ไม่ดีนะครับ มีตัวมานะข้างหน้าผมเลย มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคเก็บงานเลย มีตัวยิงมานะฝั่งนู้นเลย แม่ทำไมมาบ่อยจังเลยเฮ้ย โอเคครับขอพันยาก่อนนะครับแล้วก็หามุมยิงดีกว่านะครับ โอเค เลเซอร์ โอ้โหระยะนี้เลเซอร์ไม่ได้กินนะครับ ต้องระดับแบบพวกกิฟตรงหรือว่าสามเหลี่ยมเก่าเท่านั้นนะ โอเคครับหามุมยิงที่ถนัดนะครับ เอี้ยวขวานะรอบนี้ ไปไหนเลยเว้ยเจอแล้วครับ เหมือนจะไปฝั่งนู้นนะครับสองตัวนะ เดี๋ยวผมขอเข้าระยะประชิดดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง พี่กำลังไป นี่ สองตัวนะครับเหมือนไม่เป็นนะ ทิมเลยแล้วกันนี่ โอเคครับรอนะครับ มาหรือเปล่าอ่ะ โอเคไม่มาไม่เป็นไร เจอละ เรียบร้อยนะครับซ้ายมือมานะหน้าผมเลย เฮ้ย โอเค เกือบไปแล้ว โอเคครับ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้นี่ที่ที่ผมแบบว่ายิงพลาดคือผมตายเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าหนีเสือไปเจอจระเข้นะครับ อุ้ย โดนด้วยอ่ะ โคตรเจ็บเลยลูกนี้ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีสามหรือสี่ตัวนะครับมีรถมาด้วยนะครับน่าจะตีหนึ่ง ทำใจไว้เลยฮะ บางทีอาจจะจบไปไว เล่ <laughs> นไวจบไวนะครับเฮ้ยมาละ อืมโดดไม่ทันนะครับเดี๋ยวขอไปดักแล้วกัน
Get in the car.
เตรียมตัวนะฮะ จะรอดหรือจะร่วงครับ มาแล้วครับ ใจเย็น รอปาดนะครับเฮ้ยไม่ทัน ไม่มานะครับ เรียบร้อยนะครับโยกนะครับโดดลงล่างดีกว่า ชึบ จะเอ๋ อือหือเดี๋ยวตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย ขอซ้ำก่อนแล้วกัน นี่เก็บสองนะครับ ตัวหนึ่งปล่อยทิ้งไว้นะ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนอีกคนหนึ่งล้นนะครับ นี่ครับรถที่มันขับมา อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเจอละ เรียบร้อยนะครับ โอเคโอ้โหเก็บสี่นะครับสวยๆเลย ขอติดหล่อหน่อย นี่โอ้โหหล่อจัด เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็วิ่งมาบนเขานะฮะแต่บอกเลยว่าได้ยินเสียงยิงนะก็เลยมาแวะมาดูซะหน่อยว่ามีกี่ตัวเฮ้ย เรียบร้อยนะครับล้มหนึ่ง ตัวที่ตัวที่สองไหนเอ่ย อยู่ไหนอ่ะลิ้นพันแล้ว พยายามหานะครับอย่าโผล่ไปเยอะนะ โอเคเก็บงานเลย อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเจอละหัวโผล่นะครับ อืม หรือตัวหนึ่งหรือหรือสองตัวไม่แน่ใจ ระวังตัวนะครับ ไม่น่ามีนะครับเพื่อนล้อมละ โอเคครับที่ผมลืมบอกนะฮะก็ ในแผ่นนี้มันมีอ่าที่ขี่เหมือนไอรอนแมนด้วยนะนี่ทุกคนเห็นไหม โคตรเท่บอกเลยใช้งานสะดวกมากโคตรโกงนะตัวนี้ นี่เจ๋งป่ะ ไปไปลุยดีกว่า ไปแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีตี้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงนะว่ามันยิงตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นคนนะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็เลสโซนมันก็ลงด้วยฮะก็เลยแบบต้องขี่ขึ้น โอ้โหลงหลังคาอย่างโกงฮะทุกคน แม่โกงจริงเฮ้ยมีตัวนะครับไม่มีคูณสามนะหายไปไหนก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ทิ้งเลยไม่ใช่เหรอ โอ้โหแทบไม่ได้หายใจนะครับบอกเลย เรียบร้อยฮะเก็บสองครับ หาจังหวะเล่นต่อไปครับ พยายามอย่าตายนะเฮ้ย เหมือนจะมีล่มที่มันขึ้นอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่หรือเปล่านะทุกคน เวลาผมกระโดดแล้วมันขึ้นล่มอะครับมันเหมือนกับไอ้เจ้าเกมบางเกมนะฮะที่ผมจำชื่อไม่ได้ละ โอเคครับเดี๋ยวขอขึ้นไปบนหลังคาแล้วกัน โอ้โหขึ้นไม่ได้นะครับไม่รู้ติดอะไร ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ โอเค อยู่ไหนเอ่ย อย่าให้ผมเจอนะ เห็นไหมทุกคนมันขึ้นนะครับเมื่อกี้นี้ โอเคครับสองตัวอยู่ข้างหน้านะครับ น่าจะสองตัวนะเมื่อกี้ผมเห็นอ่ามันวิ่งขึ้นไปนะครับ โอเคครับดูนะครับเห็นไหมมันมีร่มอยู่นะโคตรโกงอ่ะไว้เวลาเผื่อแบบเวลาเราโดดจากที่สูงโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะ เออก็ถือว่าดีเหมือนกันแฮะ ระเบิดไฟไปกิน โดนหรือเปล่าไม่รู้มั่วไปก่อน อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ดักไว้ดักไว้ ไม่โดนนะครับ ระวังนะจังหวะที่เราคว้าระเบิดเนี่ยมันจะโดดนะฮะระวัง ไม่น่าโดดนะครับขอมั่วไปลูกหนึ่งฮึบ เฮ้ยตายเลยเหรอ แสดงว่าล้มนะฮะเพื่อนมัน โอเคครับอีกลูกหนึ่งครับอยู่ตรงหน้าผมเลยปึ๊บ ไม่โดนนะครับ เฮ้ยหลบได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายนะครับลูกนี้ ไม่โดนอ่ะขึ้นชาร์จนะครับน่าจะติ่มนะตัวนี้ ไหนเอ่ย เจอแล้วครับ อือหือนิ่มๆบอกเลย แม่ก็ไม่ได้ตึงอะไรมาก โอเคครับ โอเค ตอนนี้ผมเจอตี้หนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่าไม่มีคูณสามนี่ลำบากมาก โอ้โหไม่โดนเลย ไม่โดนเลยครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมยิงก่อน มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าตึงหรือเปล่านะ ไม่ตึงนะตัวนี้ เก็บงาน ซ้ำเลยแล้วกันนะครับ นี่เหลือระยะไกลนะครับประมาณสามตัวนะครับ โอ้โห เหลือตัวสุดท้ายนะครับใจเย็น เฮ้ย อย่าบอกว่าชนะนะ ขอไปนะครับ โอเคเรียบร้อยฮะชนะครับโอ้โห ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ
We're the best.